เรือข้ามฟากไป3 บาทกลับ3 บาทผมจะคุยกับสภากรุงเทพมหานครเพื่อที่จะหาเงินอุดหนุนไปจ่ายค่าเรือให้กับท่านทุกคนครับ ถ้าพี่น้องประชาชนฝั่งธนเห็นว่าการข้ามเรือไปฝั่งกรุงเทพแล้วก็กรุงเทพกลับมาฝั่งธนโดยไม่ต้องเสียเงินนั้นถ้าท่านเห็นด้วยตบมือดังๆครับ เมื่อเช้านี้ ผมไปคลองแสนแสบ ที่มีเรือวิ่งอยู่24 ท่า 72 ลำ ผมไปคุยกับพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการเรือโดยสารตั้งแต่ท่าเรือวัดศรีบุญเรืองแล้วก็มาลงที่ประตูน้ำผ่านไปทางสะพานฟ้าลีลาศก็เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่ก็20 บาทตลอดสาย นั่งเรือเมที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมท่ามกลางคลองแสนแสบที่น้ำยังคงเน่าเหม็นผมเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นอกจากจะดูแลพี่น้องฝั่งธนบุรีแล้วพี่น้องประชาชนฝั่งกรุงเทพมหานครก็ควรจะได้รับการดูแลแล้วเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราเป็นคนกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันผมได้บอกกล่าวกับเขาว่าผมก็จะเสนอสภากรุงเทพมหานครเพื่อที่จะจัดสรรงบประมาณดูแลเขาได้นั่งเรือฟรีอีกเช่นเดียวกันพอดีใจไหมครับ